Welcome to Chance นะคะ I want to get to know you guys a little more. So I would like you guys to say your name, number one, and your favorite animal. Say what you have to say.
My name is Phoenix.
Yes?
My favorite is okay. It's okay.
What? Okay. Where did that come from? Oh, Jasmine. Jasmine already has her object. Okay, did you guys find it yet? Did you guys find it yet? Can you guys show? Okay, guys, show show it up to the camera so I can see.
ชาสอนภาษาอังกฤษได้ แล้ว Natcha คิดว่า Natcha เนี่ยก็สามารถทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้ เพื่อให้เขามีความสุขและเรียนรู้ได้พร้อมๆกัน เป้าหมายของโครงการนี้นี่นะคะก็คือการเปิดโอกาสค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เป็นการเปิดโอกาสการเรียนรู้ให้ไม่มีขีดจำกัดนะคะสำหรับเด็กๆวัย ห้าถึงสิบสาม เลยนะคะ เราจะเปิดโอกาสการเรียนรู้เป็นภาษาอังกฤษ อย่างที่สองเลยนะคะ เราจะเปิดโอกาสการเป็นผู้ให้ค่ะ แล้วเราจะส่งต่อลมหายใจ เราจะทำบุญหรือว่าเราจะบริจาคให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก เพื่อที่เขาเนี่ยจะเอาเงินที่เราบริจาคให้เขาไปช่วยชีวิตเด็กไปต่อลมหายใจให้เด็กที่ป่วยอยู่ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยนะคะ Natcha เนี่ยมาเริ่มทำ research นะคะว่ามันสามารถมี activity ไหนที่เราสามารถแบบสอนเด็กแต่ละ age group ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ทำเป็น สาม age group นะคะ มีเด็กอายุ ห้าถึงเจ็ด มีเด็ก แปดถึงสิบ แล้วก็ สิบเอ็ดถึงสิบสาม นะคะ ก็คือรุ่น Natcha นี่เอง คราวนี้ Natcha ก็ลอง list มานะคะว่าเราสามารถทำกิจกรรมอะไรได้ที่ทำให้เราเข้าใจภาษาอังกฤษแล้ว learn vocabulary โดยมีความสนุกนะคะ
ใช้เวลา research นานไหมคะ
ก็นานอยู่นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย activity มันอาจจะใช้ภาษาอังกฤษเยอะไป หรือว่าอาจจะใช้ภาษาอังกฤษน้อยไป แล้วก็เลยต้องมีbalance ความสนุกแล้วก็เอ่อเรียนรู้ด้วยค่ะ
กิจกรรมวันแรกจะทำอะไรนะคะ
ก็ตอนนี้นะคะมีเทรนด์บน TikTok ที่ชื่อว่า Draw Your Monster Challenge เป็น challenge สำหรับนักศิลปะนะคะกฎมีอยู่ว่าเราต้องวาด monster ก่อนใช่ไหมคะ เราต้องระบายสีผิวของ monster ของเราเป็นสีโปรดของเราเลยนี่นะคะ เป็นผลงานของ Natcha เองนะคะ ไม่ได้ดีมาก อันนี้แค่ sketch นะคะ
ไอกิจกรรมเนี้ยมันจะช่วยทำให้เขาฝึกภาษาอังกฤษยังไงอะคะ
กิจกรรมนี้นะคะจะฝึกให้เราได้ใช้ภาษาอังกฤษโดยการที่เขาต้องอธิบายด้วยนะคะว่าสมมติผิวของ monster เนี่ยเป็นสีชมพูนะคะเขาก็ต้องอธิบายว่า oh my favorite color is pink so my monster skin is pink ตอนนี้นะคะ Natcha ก็เอ่อลอง plan คลาสที่หนึ่งอยู่ plan คลาสที่หนึ่งอยู่ เพราะว่าเขา
โอ้ค่ะ
<laughs> พูดอะไรเขียนสบายดี
<laughs> ก็ได้ก็แล้วแต่ <laughs> up to you.
ตอนนี้นะคะ Natcha ก็เริ่ม plan คลาสแรกอยู่ก็คือเป็นคลาสที่ทุกคนเนี่ยจะเริ่มรู้จักกันแล้วก็แบบแนะนำตัวเองในภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็พยายามหากิจกรรมที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตแล้วก็รวมกับไอเดียของตัวเอง ตอนนี้นะคะ ระหว่างที่ณัชชากำลังดู activity สำหรับเด็กๆอยู่นะคะพี่เอมี่เนี่ยจัดฝ่ายเทคนิคระบบทุกอย่าง perfect อลังการมากนะคะ เรียบร้อยเลยค่ะ ไปหาพี่เอมี่เลยค่ะ ไปเนี่ยฝ่ายเทคนิคเราฝ่ายแอดมินเรานะคะ
ตอนนี้นะเรากำลังรอให้คนจ่ายเงินมาให้ครบอยู่นะคะ จ่ายตังค์คนละห้าร้อยแต่ถ้าใครใจบุญก็ให้มาเพิ่มก็มีคนให้มาเพิ่มอยู่มี
มีไหม
จริงเหรอ donate ใช่ไหม
ใช่
คนดีอะ
ทำไมต้องรีบเก็บตังค์
ทำไมถึงต้องรีบเก็บตังค์
ถ้าจ่ายตังค์แล้วเนี่ย เราก็สามารถ reserve ที่นั้นไว้ให้เขาได้ แต่ว่าเราเนี่ยมี waiting list ที่แบบยาวมากเลยนะคะ ซึ่งถ้าจ่ายตังค์ไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องให้โอกาสนั้นกับคนที่อยู่ใน waiting list ขึ้นมาแทน เพราะเขาเนี่ยก็อยากเรียนเหมือนกันพอดีว่าเงินที่เราจะทำเนี่ยนะคะ เราจะเอาไปเป็น charity เราไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลเด็กเนี่ยนะคะ ก็ช่วยกันทำบุญนะคะ แล้วก็ช่วยกันบริจาคให้กับน้องๆที่ต้องการความช่วยเหลือแค่เอิ่มจ่ายเงินค่าเรียนนิดๆหน่อยๆ บ๊ายบาย ตอนนี้เนี่ยค่ะณัชชาก็เพิ่งไปเปิดบัญชีมาเนี่ยนะคะ แต่ในการเปิดบัญชีครั้งนี้เนี่ยนะคะณัชชาไม่สามารถใช้ชื่อโครงการได้ เพราะว่าเอิ่มต้องมีอะไรข้าราชการ
ข้าราชการ
สักอย่างนี้นะคะ <laughs> เขาต้องมี
คือต้องมีหน่วยงานราชการแบบมีเอกสารให้เรายืนยันอะไรอย่างนี้
อ๋อค่ะ ใช่ เพื่อจะได้แบบสร้างเป็นชื่อโครงการนะคะ
นิดหนึ่งพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
หน้าที่พวกนี้แบ่งกันยังไงบ้างคะ
ก็ณัชชาจะเป็นคนสอนนะคะ แล้วก็ส่วนเอมี่ก็คือจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างนอกจากสอน ส่วนคอม
ถูบ้านล้างจาน
Yes ถูบ้านล้างจาน
เราต้องใช้ device ทั้งหมดกี่เครื่องตรงนี้คะที่ plan เอาไว้
สี่ค่ะ
สี่เครื่อง
ทำไมต้องใช้ถึงสี่เครื่องคะเพราะว่าอะไรคะ
อ่ะอย่างแรกเลยก็คือณัชชาเนี่ยจะมีสองเครื่อง จะมีเครื่องที่เป็นการตั้งกล้องแล้วก็ดูเอิ่มเด็กนักเรียน แล้วก็อีกกล้องหนึงก็คือเป็นกล้อง share screen เอ้ยเป็นคอมนะคะ ที่ณัชชาเอาไว้ share screen ค่ะ พี่มีอีกสองคอม
ก็คืออีกสองเครื่องก็คืออีกเครื่องนึงเอาไว้ดูเด็กนักเรียนดูภาพรวมอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยค่ะ ต้องตั้งอีก meeting หนึ่งไว้เพราะว่าเนื่องจากว่าสอง meeting มันติดกัน จบ meeting นี้เข้า meeting ใหม่เลยก็เลยต้องตั้งอีก meeting หนึ่งไว้ใช่ให้เด็กเข้ามา
อ๋อตั้งรอ อ๋อเผื่อว่าเด็กเข้ามาเราจะต้อง admit เด็กก่อนถูกไหมอ่ะโอเค
จะได้ไม่ช้า ใช่ แล้วก็ณัชชาก็ฮอปไปเลย
โอเคไปนอนค่ะ
ไม่หมดจริง สวัสดีค่ะ
อินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
Hi everyone, this is our formal introduction now. Welcome to Chance นะคะ I want to get to know you guys a little more. So, I would like you guys to say your name, number one, and your favorite animal. For example, hi, my name is Natcha. My favorite animal is, hmm, panda. And then the next person would have to go, oh, her name is Natcha, and her favorite animal is panda. My name is, and then, you know, say what you have to say.
Her name is Pink.
Yes?
Her favorite is the cat. Is the cat.
What? Tuke? Where did that come from? Let me tell you guys first, um, tuke in English is actually gecko, okay? And everyone repeat after me. Tuke is gecko, gecko. Everyone say that? Gecko. Okay, my monster is named Bob, and my monster has blue skin. My monster has red eyes. So it can be any round object, like a ball if you guys have it, or maybe a clock, okay? So everyone, I want you to go in three, two, one, go! Oh, Jasmine, Jasmine already has her object. Okay, did you guys find it yet? Did you guys find it yet? Can you guys show? Okay, guys, show, show it up to the camera so I can see. Eh, eh. Smooth like butter, like a criminal undercover.
ที่เก่าเวลาเดิม
เหนื่อยมาก แต่ก็สู้ครับ เพื่อเด็กป่วย เราทำได้ We're going to be doing Draw Your Monster! Woohoo! Okay, everyone ready? So, today I want you guys to draw your own monster like you want. Pick up your pens and start drawing. Let's go. So what do you guys like to do? Do you guys like music? So then next time I can play some music.
ชอบฟังเพลงของแบล็คพิงค์
<laughs> Blackpink. Bo Shampoo, do you listen to Blackpink?
How you like it?
Oh, everyone's a Blackpink fan. Okay, I, I need to like add a dance to this. I'm just kidding. Good job. Everyone clap for everyone. Woohoo! You guys did a good job.
เสียชีวิต วันนี้กี่ชั่วโมงคะ
ห้าสี่ชั่วโมง
คลาสไหนยากสุด
มันยากแบบแตกต่างกันทุกคลาสเลยอะคลาสเด็กเล็กสุดห้าถึงเจ็ดก็คือ ไม่ถือว่าคุยเยอะ แต่ว่าคุยเยอะอะ
ก็ยังถือว่าคุยแบบน่ารักแบ๊วๆ
ถือว่าแบบน่ารักแบ๊วๆแล้วก็บางคนก็ไม่ได้คุย บางคนก็คุยเยอะ แล้วก็บางคนก็คือแบบเงียบเลย แล้วก็มีหลายคนที่แบบนั่งอยู่ใช่ไหมคะนั่งอยู่ แล้วก็แบบ แล้วเด็กแปดถึงสิบเนี่ยนะคะ ก็เปิดกล้องกันทุกคน แล้วก็คือแบบตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนมาก แล้วก็ตอบโต้ตอบกลับมา ณัชชาคิดว่าแปดถึงสิบเนี่ยเป็นอายุที่สอนง่ายที่สุดเลยค่ะอืมสิบเอ็ดถึงสิบสามนะคะ ณัชชารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเริ่มแบบไม่ interactive แล้ว เริ่มแบบปิดไมค์ปิดกล้องปิดทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
แล้วก็
หนูว่าเพราะอะไรคะ
หนูก็ทำที่โรงเรียน หนูก็ทำที่โรงเรียน
<laughs>
ถ้าเราโตแล้วมันรู้สึกแบบไม่อยากเปิดกล้องอะเข้าใจไหม
เหรอคะ เพราะมันรู้สึกแบบความเป็นส่วนตัวเหรอ
ใช่คิดว่านะ
แล้วณัชชามีวิธีแก้ปัญหาสำหรับคนที่ไม่พูดเลยยังไงคะ
ก็ต้องถามเยอะๆค่ะ แล้วก็พยายามแบบเรียกเขาเข้ามาให้เอ่อแบบทำกิจกรรมกับเรา แต่ว่าถ้าเขาไม่ทำเราก็ต้องปล่อยเขาบ้าง เพราะว่าแบบ เขาก็ต้องมีโลกส่วนตัวของเขา
ซึ่งครั้งหน้าณัชชาคิดว่าจะเปลี่ยนกิจกรรมสำหรับเด็กโตยังไงคะ
เปลี่ยนให้ได้ interest เขาอะ
วันนี้ได้ information มาว่า
หลายคนชอบแอนิเมะหลายคนชอบวาดรูป อ่านหนังสือ ทั้งคลาสเนี้ยคลาส สิบเอ็ดถึงสิบสาม อ่านได้กันทุกคน ห้าถึงเจ็ด
ใช่
อ่านดีนะ ดีในระดับหนึ่งเลยแหละ แปดถึงสิบ คล่องแคล่วมากๆ go with the flow มาก ยกเว้นแบบเด็กที่อาจจะไม่ค่อย confident แต่ว่าก็อ่านได้กันทุกคนค่ะ
ให้คะแนนตัวเองวันนี้หน่อย
ให้คะแนนตัวเองในคลาสเด็กเล็กนะคะ น่าจะ แปดจุดห้า เพราะว่าณัชชารู้สึกว่า energy เนี่ยเยอะมาก เพราะมันต้องแบบ energy สู้กับเด็กอะค่ะ
คลาสที่สองค่ะแปดถึงสิบ
แปดถึงสิบณัชชารู้สึกว่าเริ่มมีแบบ experience สอนมากขึ้น ก็เลยอาจจะขึ้นมาเป็น แปดจุดห้า หรือว่า เก้า ก็ได้นะคะ ด้วยการที่น้องเขาฟังเยอะขึ้นด้วยอะมันก็ทำให้หนูเนี่ยสอนแบบมี confidence ขึ้น คลาสต่อมา แปดถึงสิบ อีกคลาสนะคะณัชชารู้สึกว่าให้ให้ตัวเอง เก้า เพราะว่ารู้สึกว่าแบบจากคลาสที่แล้วเนี่ยมันเหมือนกันแต่แค่เด็ก แล้วทำให้หนูเนี่ยมีแบบความมั่นใจขึ้น เพราะว่าเคยสอนเด็กอายุเท่านี้มาแล้ว ก็รู้สึกดีขึ้น สิบเอ็ดถึงสิบสาม เป็นคลาสที่หนูกลัวมากที่สุดเลย เพราะว่าแบบเขาอาจจะปิดกล้องแล้วเขาอาจจะไม่คุยอะไรด้วยปิดไมค์ปิดกล้องปิดทุกอย่างเลย แต่คลาสเนี่ยคือเขาก็โต้ตอบมากลับมาดีนะคะ ตอนแรกๆ แต่คราวนี้พอเริ่มวาดรูปเอาหายไปทุกคนเลยอ่ะพอกลับมาโอ้ก็กลับมาทุกคนเลย ก็รู้สึกว่าแบบยากแต่ก็เราทำได้แล้ว
คะแนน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 คลาสสุดท้ายเลย
ขอให้ตัวเองแปดเต็มสิบกลับลงมาหน่อย เพราะว่า energy หายไปหมดแล้ว
ไป
I'm very happy to have an opportunity to join this project. We have a chance to make memory and join many, many English activities. We are very happy and have lots of fun.
ขอบคุณโครงการ Change นะคะ ที่ให้หนูนะคะ มาเรียนภาษาอังกฤษกับพี่ณัชชาได้สนุกมากเลยค่ะ นามิคือชอบมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณค่ะที่พี่ณัชชานะคะ เอาเงินที่หนูเรียนนะคะ ไปให้เด็กที่แบบป่วยค่ะ นามิก็ชอบมากเลยค่ะ
จากที่ได้เรียนมายูจินได้พูดภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น แล้วก็ยูจินรู้สึกดีที่ได้เอาเงินไปให้พี่ณัชชา แล้วก็พี่ณัชชาเอาไปบริจาคให้มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กครับ ขอให้พี่ณัชชาทำโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
I will go to learn with you again. It's so very fun. มีเกมให้เล่นเยอะค่ะ อยากเล่นอีกค่ะ
น้องเอ๋ยไม่อยากให้คลาสนี้จบเลยค่ะ น้องเอ๋ยสนุกตั้งแต่เรียนครั้งแรกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่มาเข้าร่วมกิจกรรม Chance แล้วก็ได้มีโอกาสเนี่ยนะคะ มาช่วยณัชชาเนี่ยบริจาคเงินให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก เพื่อที่จะไปช่วยเด็กคนอื่น เพื่อทำให้เด็กทุกคนนะคะ กลับมามีชีวิตเหมือนเดิมอย่างพวกเราและแข็งแรงเหมือนพวกเราค่ะ